สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน พี่พรคู่รักต่างวัยอวดลุคใหม่ดูอ่อนกว่าวัยมาก เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่เหล่าบรรดาชาวโซเชียลนั้นให้ความสนใจและมักจะมีความคิดเห็นแตกต่างกันไปกับคู่รักต่างวัยซึ่งส่วนมากก็บอกว่าไม่เหมาะสมแต่ทั้งคู่นั้นก็ไม่ได้สนใจอะไรตรงนั้นจึงได้ก้าวข้ามปัญหาและได้เป็นที่โด่งดังเปลี่ยนชีวิตของทั้งคู่ไปเลยล่ะครับสำหรับคู่รักต่างวัยที่กำลังโด่งดังในโลกออนไลน์โดยทั้งคู่นั้นแจ้งเกิดจาก TikTok สำหรับน้องเว็บและพี่พรโดยคู่รักนี้กำลังเป็นที่พูดถึงในโซเชียลเนื่องจากมีอายุห่างกันมากถึงสี่สิบปีก่อนทั้งคู่จะได้รับการทาบทามและเซ็นสัญญาอยู่ค่ายไหทองคำของประจักษ์ชัยไหทองคำและพี่พรฝ่ายหญิงก็ได้พลิกชีวิตทำสวยทั้งใบหน้าจนสวยเป๊ะปังเป็นสาวลูกครึ่งจนฮือฮากันทั้งโซเชียลต้องบอกว่าล่าสุดพี่พรคู่รักต่างวัยนั้นก็ได้อวดลุคใหม่ล่าสุดผมสั้นน่าดูอ่อนกว่าวัยอย่างมากเปลี่ยนไปจากเดิมมากบอกเลยงานนี้แฟนหลงหนักมากกว่าเดิมซึ่งพี่พรคู่รักต่างวัยก็ได้อัปเดตลุคใหม่โดยการใส่วิกผมเพื่อลองก่อนจะตัดทรงผมสั้นจริงๆท่ามกลางชาวโซเชียลที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นชื่นชมลุคใหม่กันอย่างมากมายงานนี้พี่พรคู่รักต่างวัยจะน่ารักสวยขึ้นมาขนาดไหนเราไปชมพร้อมๆกันครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ